สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าเก้าเก้า สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปหลักสิบบนนะคะ ทั้งสูตรเก่าแล้วก็สูตรใหม่นะคะ สูตรเก่าสามสูตรแล้วก็สูตรใหม่หนึ่งสูตรนะคะ สูตรใหม่จะเป็นเด่นสี่ตัวนะคะ เดินที่หลักสิบนะคะ สถิตินะคะ ย้อนหลังตั้งแต่งวดนี้เลขที่ออก ห้าเก้าแปด นะคะ เลขเด่นนะคะที่ได้คือ หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เข้าที่เก้านะคะ หลักสิบงวดถัดมานะคะ เลขเด่นนะคะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ เข้าที่หนึ่งนะคะ ต่อมานะคะ เลขเด่นที่ได้ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะคะ เข้าที่เก้านะคะต่อมานะคะ เลขเด่นที่ได้ หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เข้าที่เก้านะคะ งวดต่อมานะคะ เลขเด่นนะคะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ เข้าที่ศูนย์นะคะ หลักสิบต่อมานะคะ เลขเด่นที่ได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เข้าที่ศูนย์นะคะ หลักสิบสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรใหม่ สถิตินะคะ ย้อนหลังนะคะ เพิ่งเดินเพียงแค่หกงวดนะคะวิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักร้อย ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักสิบ แล้วก็ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่สองนะคะ ใช้หลักหน่วย คูณเก้านะคะ ห้านะคะ หลักร้อย บวก สามหลักสิบ บวกนะคะ ห้าคูณเก้านะคะ ได้สี่สิบห้า ใช้ห้า บวกตามด้วยเก้านะคะ คงที่ ห้าบวกสามนะคะ ได้แปด บวกห้าเป็นสิบสาม บวกเก้าเป็นยี่สิบสองนะคะเลขเด่นตัวแรกนะคะ คือสอง นับไปเลยนะคะ เลขเด่นตัวที่สองคือสาม เลขเด่นตัวที่สามคือสี่นะคะ แล้วก็เลขเด่นตัวที่สี่คือห้า บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง แล้วก็บวกหนึ่งนะคะ เลขเด่นที่ได้คือสอง สาม สี่ ห้า นะคะ สูตรนี้สองนะคะ สาม สี่ ห้า นะคะ เลขเด่นที่ได้ต่อกันด้วยสูตรเก่านะคะ สูตรเก่านะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ เป็นหลักสิบบนนะคะ สามตัวนะคะ สถิติย้อนหลังนะคะ ตั้งแต่งวดนี้เลขที่ออก หกศูนย์สาม นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ คลิปนี้เราจะไปด้วยความรวดเร็ว ส่วนงวดนี้นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะ สูตรเก่าสูตรนี้นะคะ ได้สอง สาม สี่ นะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองเป็นเด่นสี่ตัวนะคะ เดินที่หลักสิบ สถิตินะคะ ย้อนหลังตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออกสามเก้าห้าเลขเด่นนะคะที่ได้งวดนี้นะคะ คือหนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ สูตรนี้ สูตรสี่ตัวนะคะ สูตรเก่า งวดที่ผ่านมานะคะ เลขเด่นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เข้าที่ศูนย์นะคะต่อกันด้วยสูตรที่สามนะคะ สูตรที่ ขออภัยค่ะ สูตรที่สาม สูตรเก่านะคะ สูตรที่สาม งวดที่ผ่านมานะคะได้เจ็ดเก้าศูนย์นะคะ สูตรนี้ ลงคลิปนะคะ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกนะคะ งวดนี้ก็เป็นงวดที่สองนะคะ ส่วนงวดนี้นะคะ เลขเด่นที่ได้คือศูนย์ สอง สามนะคะ สูตรใหม่นะคะสี่ตัวนะคะได้สอง สาม สี่ ห้านะคะ สูตรเก่าสี่ตัวนะคะได้หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ สูตรเก่านะคะสามตัวได้สอง สาม สี่แล้วก็สูตรเก่าสามตัวเหมือนกันนะคะได้ศูนย์ สอง สามนะคะ โดยส่วนส่วนตัวนะคะแอดจะชอบที่สูตรนี้นะคะ เป็นพิเศษ เพราะว่าติดศูนย์ แอดคิดว่าเก้ากับศูนย์อาจจะยังอยู่หรือว่า ไปแล้ว แต่ว่าแอดก็ยังชอบที่เก้าแล้วก็ศูนย์เนาะ ศูนย์ สอง สามนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะได้สอง สาม สี่ ห้านะคะเป็นสูตรใหม่สูตรเก่านะคะสี่ตัวนะคะได้หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ สูตรเก่าสามตัวนะคะได้สอง สาม สี่แล้วก็สูตรนี้นะคะได้ศูนย์ สอง สามนะคะ เลขนะคะก็จะชนกันที่สังเกตได้สองแล้วก็สาม สี่มีอยู่ทั้งหมด สี่ตัวศูนย์มีแค่ตัวเดียวนะคะส่วนห้ามีหนึ่งตัวเหมือนกัน แต่ว่าสองเนาะเป็นเลขที่มายากเนาะเป็นเลขที่มาไม่ค่อยมานะคะในหลักสิบบนเนาะเคยมาครั้งหนึ่ง คือหกสองหกเนาะ นานๆมาครั้งนะคะสอง สองกับสามนะคะ นานๆจะมาทีเนาะ ก็ตามนี้เลยค่ะ เด่นนะคะ คลิปนี้นะคะสอง ชนสี่สูตรนะคะแล้วก็สาม สี่สูตรเหมือนกันนะคะคลิปก่อนหน้านี้ก็สามารถดูได้นะคะหลักสิบส่วนสูตรนะคะสูตรเก่า สี่ตัวสามตัวแล้วก็ สามตัวนี้นะคะสามารถดูย้อนหลังได้นะคะวิธีการคำนวณ สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ